ฝรั่งเหลือขอค่ะแซงคิวไม่พอยังหันกลับมาเย้ยคนไทยสุดท้ายวิ่งหางจุกตูดค่ะ โดยเรื่องราวนี้นะคะต้องบอกว่าน่าสนใจอย่างมากนะคุณผู้ชมแล้วก็กำลังเป็นที่พูดถึงอยู่ในขณะนี้เลยค่ะเมื่อมี TikTok ของฝรั่งท่านหนึ่งนะคะลงคลิปเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายเลยค่ะแล้วก็ที่เกิดเหตุนะคะก็คืออ่าวมาหยาค่ะตั้งอยู่บนเกาะพีพีเลเกาะขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ค่ะโดยในคลิปนะคะเหตุการณ์เนี่ยก็จะเป็นชายฝรั่งคนนึงค่ะพูดคำว่า Who is first นะคะหลังจากนั้นนะก็เป็นเหตุการณ์ที่มีชายหลายคนนะคะคาดว่าจะเป็นคนไทยวิ่งกรูรุมไปเสิร์ฟมือเสิร์ฟเท้าให้นะคะโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนะคะคุณผู้ชมฝรั่งเจ้าของ TikTok เนี่ยเขาก็ลงแคปชั่นไว้เหมือนกับที่ต่างชาติเขาพูดในคลิปเนี่ยนะคะว่า who is first นะคะโดยคลิปนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะว่ามีคนเข้าไปรับชมค่ะ หกจุดห้า ล้านคนเข้าไปแล้วนะคะซึ่งคาดว่าก็น่าจะเป็นทั้งไทยทั้งเทศเลยนะคะกดถูกใจกันเกือบ ห้าแสน คอมเมนต์อีกเกือบ เจ็ดพัน ค่ะโดยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมเพจนายใหญ่แห่งองค์กรไฮดราหรือว่า Let's Go นะคะก็ได้โพสต์คลิปเรื่องนี้เช่นเดียวกันลงแคปชั่นเอาไว้นะบอกว่ามาแซงคิวแล้วก็เยาะเย้ยคนไทยจากนั้นก็เลยได้เรียนรู้มวยไทยค่ะโดยเรื่องนี้นะคะถ้าใครที่ไม่รู้ที่มาที่ไปเนี่ยก็อาจจะกล่าวโทษกลุ่มคนไทยก็ได้นะคะที่ว่าทำไมไปรุมชาวต่างชาติท่านนี้โดยเรื่องนี้ค่ะก็มีชาวต่างชาติที่ไม่ทราบเหตุการณ์เหมือนกันค่ะเขาเนี่ยเข้ามาถามแบบไม่รู้เลยนะคะบอกว่าทำไมเขาถึงโดนคนพวกนั้นรุมล่ะเขาถามว่าใครมาก่อนไม่ใช่หรอมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรอย่างอื่นเกิดขึ้นหรือเปล่าใครก็ได้ช่วยอธิบายทีโดยจากบริบทของคำที่เขาพูดออกมานะคุณผู้ชม who is first เนี่ยมันก็อาจจะแปลแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะว่าแบบเออใครมาก่อนอะไรอย่างนี้นะคะหัวแถวอยู่ตรงไหนนะหรือแม้กระทั่งคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะถ้าใครไม่รู้เหตุการณ์มาตั้งแต่แรกเนี่ยก็อาจจะเข้าใจไปแบบนี้ได้เหมือนกันแต่ก็มีคนที่เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับบอกไว้นะว่าฉันคิดว่าเขาเนี่ยน่าจะถามว่าใครคนแรกที่จะต่อสู้กับเขาและอีกท่านค่ะที่เข้ามาบอกนะบอกว่าเขาแซงคิวแล้วก็ล้อเลียนคนข้างหลังเขาซึ่งเรื่องนี้เองนะคะคุณผู้ชมคนไทยนะที่เข้ามาสอบถามเหมือนกันโดยไม่รู้เลยบอกว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะก็คือมีคนไทยค่ะที่บอกเลยว่าเธอเองเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์เลยเธอเล่าในคอมเมนต์นะบอกว่าเราเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ค่ะเขาเมาแล้วก็ทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่อุทยานที่หาดมาหยาแล้วก็อีกท่านนะคะที่เข้ามาบอกเหมือนกันว่า เขาแซงคิวแล้วก็เยาะเย้ยคนไทยค่ะโดยเรื่องราวนี้นะคุณผู้ชมก็ต้องบอกเลยว่าต้องรู้ที่มาที่ไปก่อนนะคะดูแต่คลิปไม่ได้เลยนะเพราะว่าเราเนี่ยอาจจะตัดสินใครไปแบบผิดๆเลยก็ได้นะคะต้องดูเหตุการณ์กันก่อนโดยเรื่องนี้เนี่ยเองนะคะคนที่อยู่ในเหตุการณ์เดี๋ยวก็ออกมาเล่านะคะว่า who is first เนี่ยไม่ได้ถามนะว่าหัวแถวอยู่ตรงไหนหรือว่าใครเป็นคนแรกแต่ว่าเป็นการท้าทายนะเป็นการเยาะเย้ยคนไทยที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็ยังได้มีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วยเรียกว่าพี่เขาถามมานะว่าใครจะเปิดเป็นคนแรกนะคนไทยก็เลยเสิร์ฟให้พี่เขาคนแรกเลยนะคะแล้วพี่เขาก็ยังได้วิ่งเป็นคนแรกอีกด้วยบอกเลยนะว่าการแซงคิวที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่โอเคแล้วก็เป็นการเสียมารยาทมากๆจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าคุณทำแบบนี้คนไทยก็อาจจะแย่งเป็นคนแรกของคุณอย่างในเหตุการณ์คลิปนี้ก็เป็นได้ค่ะ